กราบสวัสดีเพื่อนร่วมทางแล้วก็ท่านผู้ชมที่กำลังชม อยู่ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับในช่อง NON Bikerider Channel นะครับ วันนี้ก็จะพา เพื่อนๆขี่รถเล่นไปแถวๆเขาพระตำหนักนะครับ แล้วก็ จะแวะเลยไปที่หาดจอมเทียนอีกนะครับ สองที่นี้บรรยากาศน่าจะดีนะครับในเวลานี้ ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงเศษๆแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันว่ามันเป็นยังไงแบบไหนนะครับ รู้สึกว่าพัทยาไฟแดงจะเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ต้องค่อยๆขี่กันไปเนาะไม่ รีบไม่ร้อน Let's go ช่วงวันหยุดไม่รู้ว่าคนจะเยอะหรือเปล่านะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปดู เฮ้ยเฮ้ย คันนี้ไปไหนวะเนี่ย ช่วงเย็นๆนี้รถจะเยอะมากเลยนะครับ เราต้องขี่ระมัดระวังกันนิดนึง เดี๋ยวเราจะไปขี่รถเล่นที่เขาพระตำหนักก่อนนะครับ ว่าบรรยากาศดีหรือเปล่า ตอนนี้ก็ถึงพัทยาใต้แล้ว การขับขี่รถที่พัทยานี่เป็นการขับขี่ที่สับสนมากเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะเปลี่ยนเลนตอนไหนยังไงอ่ะ อย่างเช่นคันหน้านี้เห็นไหมที่จะเปลี่ยนเลนก็เปลี่ยนเลย เราเดาใจคนยากครับ เราต้องขี่ตามตูดไปก่อน เฮ้ตรงนี้มันไม่มีไฟจะข้ามได้ไหมเนี่ย แย่แย่ครับ แย่แย่เราชอบแย่ครับ แย่แย่แย่ไปเดี๋ยวก็ได้ไปเอง วันนี้มีตลาดนัดด้วยนะครับ น่าจะช่วงเย็นๆนี่แหละครับ ตอนนี้เขากำลังตั้งอยู่ ตลาดนัดเทพประสิทธิ์นะครับ โอ้ ข้างหน้ารถหลายครับ เออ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 เดี๋ยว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 อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ตอนนี้ก็ขับไม่เร็วมากนะครับ อยู่ที่แปดสิบกิโล แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ขับไปเรื่อยๆนะครับ ทางนี้มันขับเร็วไม่ได้อยู่แล้ว รถมันเยอะ อ่า อีกอย่างหนึ่งใครที่อยู่พัทยา และไม่มีที่ออกกำลังกาย เขาพระตำหนักก็เป็นอีกที่หนึ่งที่น่าออกกำลังกายมากเลยครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็จะเป็นสวนสาธารณะหนองปลือนะครับ ส่วนใครที่อยู่นาเกลือก็จะมีลานโพ ไว้ มันจะมีลานไว้ให้วิ่งเล่นเนาะ ทึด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  ไฟแดง ไฟแดง ทึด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  อ่า เบเนลี่นี้มันแปลกอย่างนะครับ มันจะหาเกียร์ว่างยากมากเลย <laughs> แล้วก็คลัตช์มันจะแข็งกว่าชาวบ้านนิดนึง อ้าว ไปไปไป อ่า ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางมาถึงเขาพระตำหนักแล้วนะครับ ทางเข้าจะแคบนิดนึง เพราะว่า เขาเพิ่งทำถนนใหม่ไปนะครับ ก็ดูดีขึ้นกว่าเดิม ค่อนข้างมากเลย ทางขึ้นเขาก็จะมี ยิมฟิตเนสนะครับ จะเป็นยิม ยิมที่ไม่ได้ใช้ ค่าใช้จ่ายนะครับ เป็นยิมสาธารณะ ตอนนี้เรากำลังขึ้นเขาไปแล้วนะครับ บรรยากาศเวลาตอนนี้ก็สี่โมงกว่า สี่โมงครึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าบรรยากาศมันดีแค่ไหน เทิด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  ไปก่อนเด้อ นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงเขาพระตำหนักเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูวิวกัน อันนี้ครับที่นี่ก็จะเป็นจุดชมวิวอีกที่หนึ่งนะครับของ เขาพระตำหนัก นะครับ ที่หลายๆท่านอาจจะไม่รู้นะครับ ว่า มันเป็นยังไงแบบไหน วิวนี้จะเห็นถึงเกาะล้านแล้วก็ทะเล อย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเราลองไปชมใกล้ๆกันดูเลยว่ามันเป็นยังไง ว่าจะสวยเหมือนจุดชมวิวของเมืองพัทยาหรือเปล่าเนาะ
อ่าครับ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดชมวิวอีกที่หนึ่งของเมืองพัทยาแล้วนะครับ อันนี้น่าจะเป็น วิวหลังเขานะ เพราะว่า มันจะเห็นวิวทะเลอย่างเดียวเลย จะไม่เห็นพวกเมืองนะครับ เป็นไงครับ สวยไหมครับ แต่ถ้า ใครมีแฟนพาแฟนมานั่งตรงนี้ แล้วก็ชมพระอาทิตย์ตกตรงนี้จะโรแมนติกมากเลย ข้างหน้านี้นะครับ ที่ผมชี้นี้จะเป็นเกาะล้านนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยไปเกาะล้านตอนนี้ก็น้ำกำลังเป็นสีครามกำลังสวยเลยนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงฤดูหนาวนะครับ ก็ลองก็ต้องลองไปกันดูนะครับ สำหรับใครที่ชอบโมเมนต์โรแมนติกก็ที่นี่ครับเหมาะแล้วแล้วก็ไม่ ไม่มีคนด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูรอบๆนะครับ ไม่มีคนผ่านเลยจริงๆนะครับ อาจจะเป็นที่ลับก็ได้นะ เพราะว่าไม่มีใครเคยมาเลย ตอนนี้เวลา สี่โมงสี่สิบนะครับ พระอาทิตย์ยังไม่ตกหรอกครับ ตอนนี้ก็ยังไม่โรแมนติกเท่าไหร่ แต่ถ้าช่วงพระอาทิตย์ใกล้จะตก ท้องฟ้าจะเป็นสีแดงนะครับ ก็จะเห็นรูปพระอาทิตย์กลมๆ แต่สำหรับใครที่มากับแฟนอะ โรแมนติกมากเลยครับ ที่นี้ แล้วเราก็จะเห็นเรือด้วยครับ เรือที่เขาส่งคนมาจากเกาะล้านนะครับ นี่ครับ จะเห็นเรือแล่นผ่านไปมาตลอดนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับวิวที่นี่ผม ว่าก็โอเคดีนะ คนไม่เยอะด้วย เป็นการส่วนตัวดี คล้ายๆ private view อะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่หาดจอมเทียนต่อเนาะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศหาดจอมเทียนเวลานี้ว่าเป็นยังไงนะครับ